สวัสดีครับพี่น้อง FC ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับ1นาทีครับพญาต่อครับวันนี้เก็บมาฝากครับในลีกของตุรกี อิสตันบูลครับจะเปิดสนามเจอกับรองจ่าฝูงอย่างเฟเนบาเช่ โค้งสุดท้ายเหมือนกันครับสำหรับลีกของเติร์กตุรกี นะครับคู่นี้จะลงสนามเที่ยงคืนครับอิสตันบูลนะครับณปัจจุบันนะครับมี51แต้มนะครับอยู่อันดับที่5ของตาราง นะครับผลงาน32เกมชนะ15เสมอ6นะครับแพ้ไปถึง11นะครับทำประตูได้54เสียนะครับ45ประตู ส่วนเฟเนบาเช่ครับโซเซ่โมรินโญ่ครับปัจจุบันนะครับมีแต้ม75แต้มอยู่รองจ่าฝูงผลงาน32เกมครับชนะไปถึง23เกมนะครับเสมอ6แพ้3นะครับทำประตูได้80ประตูเสีย32ครับเกมลุกดีซะเหลือเกินนะครับเกมแรกครับในการเจอกันนะครับเล่นในบ้านของเฟเนบาเช่นะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับที่เป็นเกมในบ้านนะครับเอาชนะอิสตันบูล ในบ้าน 3-1 สถิติการเจอกันครับ10เกมหลังครับคู่นี้ครับระหว่างอิสตันบูลกับเฟเนบาเช่เป็นทางด้านเฟเนบาเช่ครับมีสถิติที่ดีกว่านะครับ10เกมหลังครับเฟเนบาเช่ชนะไปถึง7นะครับแล้วก็เสมอ1เป็นทางด้านอิสตันบูลครับชนะเพียงแค่2โจทย์ครับวันนี้ครับ นะครับ1นาทีกับพญาต่อเขามองว่าครับผู้มาเยือนอย่างเฟเนบาเช่ครับโซเซ่โมริโญ่ผมมองว่าเกมนี้สถิติตัวเลขการทำประตูดีซะเหลือเกินครับสำหรับ เฟเนบาเช่แล้วโจทย์ครับมันมีดีกว่าอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัม ป๋าบอกเลยว่านี่ครับผู้มาเยือนครับเกมลุกดีครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบน อย่างไรครับให้มองนะครับผู้มาเยือนอย่างเฟเนบาเช่ครับวันนี้ในลีกของตุรกีเที่ยงคืนครับฝากไว้ด้วยครับโชคดีด้วยครับ